วันนี้นะครับคุณผู้ชมที่สถาบันบำราศนราดูรเนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับบรรดาคณะรัฐมนตรีที่เหลือที่ยังไม่ได้ฉีดนั่นก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเนื่องจากว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาตอนนี้พร้อมแล้วที่จะฉีดให้กับคนที่อายุเกิน 60 ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.ที่เหลือคนอื่นๆก็จะเข้ารับการฉีดนะครับก็จะมีอยู่2กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่อายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะฉีดของแอสตราเซเนกาส่วนคนที่อายุต่ำกว่า 60 ปีก็จะฉีดของซิโนแวคแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นไปตามความสมัครใจถ้าใครไม่อยากฉีดก็ไม่ต้องฉีดไม่ได้บังคับใครนะครับหนึ่งในคนที่วันนี้จะไม่ฉีดคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะพลเอกประวิตรเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าคงจะไม่ได้ไปร่วมฉีดอ่ะเพราะว่าติดงานแต่ว่าไม่ได้กลัวนะคือถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยหมอบอกว่าฉีดผมก็ฉีดได้เลยนักข่าวเลยถามว่าแล้วท่านจะฉีดเมื่อไหร่พลเอกประวิตรอารมณ์ดีเมื่อวานนี้ล้อเล่นบอกแล้วผมต้องบอกด้วยเหรอผมอายุขนาดนี้แล้วถ้าผมช็อกตายขึ้นมาจะทำยังไงเรา แต่ท่านรู้ไงว่าเดี๋ยวโดนเอาไปขยายหาว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยของวัคซีนท่านก็เลยรีบตอบเลยว่ายืนยันว่าผมพร้อมตลอดแต่ว่าคือวันนี้ติดภารกิจก็เลยยังไม่ฉีดเดี๋ยวถ้าหมอให้ฉีดเมื่อไหร่ก็ฉีดแน่นอนแก่แล้วไม่ใช่เด็กๆซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่แค่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่จะไม่ฉีดนะคือมีรัฐมนตรีอีกบางรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ามีถึง11คนรวมพลเอกประวิตรนะฮะ ไม่ใช่แต่ละท่านกลัวแต่ว่ามันกระทันหันน่ะบอกมาเมื่อวันอังคารให้ฉีดวันศุกร์หลายคนเนี่ยก็มีภารกิจที่รับไว้แล้วไม่สามารถที่จะมาฉีดวันนี้ได้ ในรายชื่อเนี่ยก็จะมีคุณจุติไกรฤกษ์แล้วก็คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชที่ไม่ว่างมาฉีดนะครับในขณะเดียวกันสื่อต่างประเทศก็รายงานตรงกันว่าที่เดนมาร์กระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาอย่างฉุกเฉินเนื่องจากว่ามีปัญหากับลิ่มเลือดด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของข่าวอรุณสวัสดิ์แล้วนะครับคุณผู้ชมมาพบกันในช่วง 11 นาฬิกาข่าวเที่ยงนะครับขอบคุณความคิดเห็นทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Live YouTube Live แล้วก็ TikTok Live 11 นาฬิกามาเจอกันแต่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ